頑張れ私。
กัมบริยตาชี เอ้ยโทษที <coughs> พยายามเข้าตัวฉัน
ロックはもう解けたよ。
ปลดล็อกให้เรียบร้อยแล้วนะ
私の目を見なさい。
ไปพ้นพ้นหน้าฉันซะ
このキー
ท่านคะกรุณาไปไกลๆตีนค่ะ พยายามเข้าตัวฉัน
私の目を見なさい。
ไปพ้นพ้นสายตาฉันซะ
ロックはもう解けたよ。
ไขล็อกให้แล้วนะ
ロックはもう
ไขล็อกให้แล้วนะตัวเธอ
ロックはもう
เออ ไขล็อกให้มึงแล้วนะไอชิเป๋งยิงกูยังหัก ไปบนเอ่อหันกลับไปซะ ก่อนเฮ้ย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 เฮีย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 ใจเย็นเฮีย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 ไอ <laughs> ไอ มึงใจเย็น เฮ้ยเฮียเฮียเฮียมาไงเฮีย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 กลับไปก่อน กูไขไขล็อกให้เฮียแล้วนะ ลูลูสบรีบริทาเนียคอยเมสรู